ข้อ 6 ครับ ภาชนะดังรูปมีพื้นที่ก้นภาชนะ 0.050 ตารางเมตรนะครับ มีของเหลวบรรจุอยู่สูง 10 เซนนะครับ ถ้าของเหลวมีปริมาตร 0.0060 ลูกบาศก์เมตร และมีมวล 5.4 กิโลกรัมนะครับ ความดันที่ของเหลวกระทำต่อก้นภาชนะ เป็นกี่นิวตันต่อตารางเมตรนะครับ อันนี้เขาให้หาความดันถูกป่ะ เราก็อ้างความดันเลย แล้วเนื่องจากความดันของของเหลวเนี่ยมันเป็นอะไรเป็นสูตร มันขึ้นอยู่กับ ความหนาแน่นถูกไหม P เท่ากับ rho G H ถูกไหมครับ ความดันที่ของเหลวกระทำเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดแต่ของเหลวไม่คิดความดันบรรยากาศถูกไหมครับ เขาบอกเป็นของเหลวใช่ไหมแต่มันไม่รู้ว่าของเหลวเนี่ยมี ความหนาแน่นเท่าไหร่ถูกไหมครับ แต่เขาให้ปริมาตรกับมวลมาถูกไหมเราก็สามารถหาความหนาแน่นได้นะครับ โลเท่ากับ m ส่วน v มาเขาให้มวลมาของของเหลวคือ 5.4 กิโลกรัมถูกไหมปริมาตรก็คือ 0.006 นะครับ หาออกมาแล้วก็ได้เท่ากับ 900 กิโลกรัมเมตรกำลัง3นะครับ อันนี้คือความหนาแน่น เมื่อเราได้ความหนาแน่นออกมาแล้ว เราก็แทนค่าเข้าไป 900 ถูกไหม G คือ 10 ความสูงคือ 10 เซนติเมตรนะครับ เซนติเมตรคือ 10 ยกกำลังลบ2ด้วย โอเค อันนี้ก็ตัดกันนะครับ ชิงชิงชิงตัดกันหมดเลย ก็จะเหลือ ความดันของข้อนี้คือ 900 นะครับ